สพฺพญฺญู สัททปทมาลา ผู้รู้ทุกสิ่ง เอกวจนะพหุวจนะ ปทมา สพฺพญฺญู สพฺพญฺญู สพฺพญฺญูโน อาลปนา สพฺพญฺญู สพฺพญฺญู สพฺพญฺญูโน ทุติยา สัพพัญญุง สพฺพญฺญู สพฺพญฺญูโน ตติยา สัพพัญญูนา สัพพัญญูหิ สัพพัญญูภิ จตุถี สัพพัญญูโน สัพพัญญุสา สัพพัญญูนัง ปัญจมี สัพพัญญูนา สัพพัญญูมหา สัพพัญญุสมา สัพพัญญูหิ สัพพัญญูภิ ฉัตถี สัพพัญญูโน สัพพัญญุสา สัพพัญญูนัง สัตตมี สัพพัญญูมหี สัพพัญญุสมิง สัพพัญญูสู สพฺพญฺญู สัททปทมาลา ผู้รู้ทุกสิ่ง เอกวจนะพหุวจนะ ปทมา สพฺพญฺญู สพฺพญฺญู สพฺพญฺญูโน อาลปนา สพฺพญฺญู สพฺพญฺญู สพฺพญฺญูโน ทุติยา สัพพัญญุง สพฺพญฺญู สพฺพญฺญูโน ตติยา สัพพัญญูนา สัพพัญญูหิ สัพพัญญูภิ จตุถี สัพพัญญูโน สัพพัญญุสา สัพพัญญูนัง ปัญจมี สัพพัญญูนา สัพพัญญูมหา สัพพัญญุสมา สัพพัญญูหิ สัพพัญญูภิ ฉัตถี สัพพัญญูโน สัพพัญญุสา สัพพัญญูนัง สัตตมี สัพพัญญูมหี สัพพัญญุสมิง สัพพัญญูสู สพฺพญฺญู สัททปทมาลา ผู้รู้ทุกสิ่ง เอกวจนะพหุวจนะ ปทมา สพฺพญฺญู สพฺพญฺญู สพฺพญฺญูโน อาลปนา สพฺพญฺญู สพฺพญฺญู สพฺพญฺญูโน ทุติยา สัพพัญญุง สพฺพญฺญู สพฺพญฺญูโน ตติยา สัพพัญญูนา สัพพัญญูหิ สัพพัญญูภิ จตุถี สัพพัญญูโน สัพพัญญุสา สัพพัญญูนัง ปัญจมี สัพพัญญูนา สัพพัญญูมหา สัพพัญญุสมา สัพพัญญูหิ สัพพัญญูภิ ฉัตถี สัพพัญญูโน สัพพัญญุสา สัพพัญญูนัง สัตตมี สัพพัญญูมหี สัพพัญญุสมิง สัพพัญญูสู